ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปกินหมึกย่างราคาถูก
อ๋อ เออ
พี่ต้องพาน้องเอ๋ยเนี่ยมาที่ห้องครัวของเราก่อน
ยังไง ทำไม พามาตลอดก็รู้ว่าช่วงนี้มันหิว
นี่ น้องเหมียวก็อยู่
เอ อ
ทอยสุดหล่อก็อยู่ อาหารการกินก็เพียบอย่างเงี้ยตกลงจะกินหมึกย่างหรือจะกินนี้อาหารอยู่ใต้โต๊ะนี้
ยังไง เออ กินทั้งคู่บอกเลยช่วงนี้หิวมาก
แต่วันนี้ดูทั้งคู่นะ ทั้งทอยแล้วก็น้องเหมียวเนี่ยดูไม่ค่อยแบบคลิกกันเท่าไหร่เลยอะ
เออ ทำไมอ่ะ
ตอนนี้มีปัญหารักสามเศร้าไง
อ้าวเหรอ
รักสามเศร้าเราสามคนไม่รู้จะเลือกใครดีฮะเมื่อน้องเหมียวเนี่ยกลับไปที่บ้านหลังเก่าน้องเอ๋ยพร้อมได้
อา
เย็นนี้เนี่ยมีนัดที่ไหนเปล่า
สิ่งของที่ย้ำเตือนเรื่องในวัยเด็กกับทอยไง
อ๋อ
ทำให้เหมียวเลยต้องบอกเลิกกับปานเทพโอ้
อา
ผมจะพยายามดูแลคุณให้มากกว่านี้
โหเพื่อขอพิสูจน์อะไรบางอย่างที่ค้างคาใจมานาน
เหมียวว่าเราจบกันแค่นี้
บทสรุปจะลงเอยอย่างไรนะฮะติดตามได้ครับ
รางวัลสำหรับคนเก่ง อย่า
Let's Eat รักล้นพุงคืนนี้นะฮะ 2 ทุ่ม
เอากลับไปเติมที่บ้านนะ
ทาง True Asian Series ครับช่อง 120 และ 239 นะฮะเวลา 2 ทุ่มนะครับ และอีกช่องทางหนึ่งครับทางแอปพลิเคชัน TrueID
เย็นนี้เนี่ยมีนัดที่ไหนหรือเปล่า
บนแพ็กเกจ True ID Plus นะอันนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะ
คุณเหมียว
พยายามนะ
จะเป็นรักสามเศร้าหรือว่าเรา 3 คนหรือ
ผมจะพยายามดูแลคุณให้มากกว่านี้
เหมียวว่าเราจบกันแค่นี้
ไม่นะ คืนนี้ห้ามพลาดนะครับ และที่สำคัญนะช่วงนี้
รางวัลสำหรับคนเก่ง
เออ
ช่วงโควิดนะครับ
ค่ะ
ต้องคำนึงถึงความปลอดภัย
หนูเอากลับไปเติมที่บ้านนะ
ในการรับประทานอาหารอย่างถูกสุขอนามัยอีกด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวให้เขาไปเคลียร์รักสามเศร้าเราสามคนเดี๋ยวเราเนี่ยมากินปลาหมึกย่างกันดีกว่า
ฮะ ครับ